กลับเข้ามาสู่ช่วงของ Money Wise นะครับวันนี้ดูเหมือนตลาดหุ้นจะบวกขึ้น และทำให้นักลงทุนหลายท่านรู้สึกใจชื้นขึ้นมานะครับเช้าวันนี้ทดสอบบริเวณแนวต้าน 1,270 จุด ล่าสุดก็สามารถทะลุมาได้เล็กน้อย มูลค่าการซื้อขายหนาแน่นทีเดียว เดี๋ยวลองมาประเมินภาพดัชนีกันหน่อยนะครับโดยล่าสุดก่อนที่จะปิดตลาดภาคเที่ยงกัน ยืนอยู่ที่ประมาณ 1,272 จุดนะครับบวกมาได้ 17.1.36% มูลค่าการซื้อขายวันนี้แค่ครึ่งเช้านะครับเฉียด 30,000 ล้านบาท กลุ่มที่นำครับคุณผู้ชมแน่นอนไล่กันมาตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้ก็คือหุ้นในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์แหละครับ เราจะเห็นได้ว่ามีนำกันมา 3 ตัวหลักๆ ไม่ว่าจะเป็น KBANK SCB รวมถึง BBL ปรับตัวบวกขึ้นนะครับตัวหนึ่งประมาณ 3-4% ซึ่งก็สอดคล้องนะครับกับมุมมองของบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยช่วงต้นสัปดาห์ บอกว่าอาจจะเป็นโอกาสดีที่จะเข้าไปซื้อลุ้นการทำ cover short หรือว่าซื้อกลับโดยนักลงทุนต่างชาติ และแน่นอนนะครับงบของกลุ่มธนาคารน่าจะมีกระแสของการฟื้นตัวเป็นลำดับจากหนี้เสียที่อาจจะลดลงไปและทิศทางเศรษฐกิจในปีนี้ที่อาจจะฟื้นตัวมากยิ่งขึ้นนะครับใครที่ถือหุ้นกลุ่มธนาคารอยู่ตอนนี้ทำอย่างไรกันดี พูดคุยกันครับกับคุณกวีชูกิจเกษม รองกรรมการผู้จัดการจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยครับคุณกวีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับดูเหมือนเช้าวันนี้ตอนแรกผมก็นึกว่าไม่ผ่านนะครับบริเวณ 1,260 กว่าจุด ล่าสุด
ครับ
1,272 นะคุณกวี มองแบบนี้ลุ้นต่อไหมครับ
ครับ ตลาดหุ้นก็แปลกเนาะ <laughs> เวลาบ่นจะข่าวบวกเป็นบวกข่าวลบเป็นลบเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ
ครับ
บางครั้งบวกมากๆก็เป็นลบ
ครับ
บางครั้งลบมากๆกับประเด็นกลายเป็นบวกไปแล้วอย่างนั้นนะฮะตลาดหุ้นผมว่ามันอยู่ที่ valuation นะครับปรากฏว่าพอมันปรับตัวลดลงมาเนี่ยมันก็เริ่มมีแรงซื้อกลับเข้ามาเก็งกำไรกันอันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ครับ
แต่ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยผมมองมีความรู้สึกว่า ในช่วงต้นปีเนี่ยมีคนที่จะคุยมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วนะครับในรายการคู่หูเนี่ยเรามองว่ามันมีการแอบ
ครับ
short ของนักลงทุนต่างประเทศอยู่นะครับเพราะว่าเราเห็น net sell ของนักลงทุนต่างประเทศเยอะมากแต่เราแอบเห็นว่าเขามีการ long future อยู่เยอะเช่นเดียวกัน
ครับ
ก็พอมองออกเหมือนกันว่าเขาก็คงรู้แหละว่า เขาจะต้องกลับมาซื้อหุ้นคืนก็เลยมีการ long future ค้างเอาไว้ก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตที่เราตั้งไว้เมื่อวันจันทร์ว่าตลาดหุ้นจะมีการ
ครับ
rebound ปรากฏว่าก็มีการ rebound ขึ้นมาจริงๆแล้วก็วันนี้พอตัวเลขเศรษฐกิจอะไรที่ออกมาเนี่ยถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยคนจะไม่มีคนสนใจเรื่องตัวเลขเศรษฐกิจเท่าไหร่หรอก
ครับ
นะครับออกมาดีก็ขายออกมาแย่ก็ขายคือสามารถตีความเป็นลบได้หมดอะแต่วันนี้เราเริ่มเห็นว่าข่าวที่เป็นบวกมันเริ่มเป็นบวกได้บ้างแล้วนะครับอย่างเช่นตัวเลขเศรษฐกิจของจีนที่ดีขึ้นนะครับหรือว่าในแง่ของการที่เขาไปจีนเนี่ยเข้าไปพยายามจะแทรกแซงค่าเงินของตัวเองในตลาด
ครับ
offshore
ครับ
ซึ่งจะทำให้ค่าเงินหยวนเนี่ยมีเสถียรภาพมากขึ้นถ้าเป็นสักสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเรื่องนี้มันจะไม่ค่อยมีใครมาคิดว่าเป็น
ครับ
เป็นประเด็นบวกนะ <laughs> มันจะก่อนมันเป็นประเด็นลบแต่วันนี้มันดูการเป็นประเด็นบวกเข้ามาเสริมตลาดนะครับก็เลยบวกกลับขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยหุ้นกลุ่มธนาคารที่ถูก ดึงขึ้นมาเยอะๆเนี่ยผมก็บอกได้เลยว่าก่อนหน้านี้ก็ถูก short เยอะเหมือนกัน
ครับ
นะครับกลุ่มธนาคารที่ถูก short เยอะมากๆนะครับก็เลยมีการ rebound ขึ้นมาค่อนข้างแรงก็ไม่ใช่เป็นเรื่องผิดปกติอะไรแต่ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับสำหรับการเก็งกำไรในช่วงนี้คือมันขึ้นมาแล้ว
ครับ
ถ้าซื้อตั้งแต่วันจันทร์ที่เราแนะนำกันไปก่อนหน้านี้ก็คงจะมีกำไรนะครับถ้าตรงจุดนั้นผมคิดว่าถ้าท่านมีกำไรตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราค่อยๆออกของก่อนดีกว่า
ครับ
แนวต้านแถว 1,300 จุดยังคิดว่าน่าจะผ่านลำบากนะครับแต่ว่าท่านไม่มีของเลยและจะเล่นวันนี้เอายังไงดีนะครับซื้อ
ครับ
follow ได้แต่ผมอยากจะให้ใช้ 1,250 จุดเป็นจุดในการ stop loss
ครับ
นะครับอันนี้เป็นภาพของตลาดโดยภาพรวมที่ผมยังมองว่า 1,300 จุดเนี่ยมันอาจจะผ่านได้ลำบากเนี่ยสิ่งที่ผมมองก็คือว่า
ครับ
มันเป็นเรื่องของการ short cover ส่วนหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะยั่งยืนไหมในเรื่องของการ
ครับ
short cover เดี๋ยวนักลงทุนก็คงติดตามในเรื่องของ future ด้วยนะครับว่านักลงทุนต่างประเทศในการ short มาหรือเปล่าถ้า short มาก็แสดงว่ามันอาจจะไม่ยั่งยืนในการฟื้นตัวรอบนี้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ผมเชื่อว่าความกังวลในเรื่องของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ยในช่วงปลายเดือนนี้เดี๋ยวก็จะกลับมาใหม่นะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ซึ่งการกลับมาตรงนี้ก็อาจจะทำให้ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้น
ครับ
มันก็อาจจะให้ค่าเงินในเอเชียอ่อนค่าลงเดี๋ยวก็จะมีความกังวลกันกลับเข้ามาอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังนิดหนึ่งในแถวประมาณทั้งแนวต้าน
ครับ
1,280 ขึ้นไปให้ทยอยออกของก่อนดีกว่าสำหรับคนที่จะเล่น follow buy ตรงนี้ก็เล่นเป็นรายตัวนะครับวงเงินจำกัดแล้วก็ใช้
ครับ
1250 เป็นจุด stop loss ครับ
ครับครับคุณกวีครับจากประเด็นที่เมื่อกี้ได้บอกว่ากลุ่มแบงก์ในอดีตก็ลงมาแรงจริงๆนะครับเพราะวัดกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปี
ใช่ครับ
2558 ต้นปี
ครับ
2559 นี่ลงมาประมาณ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อกี้บอกว่ายังมี
ใช่ใช่
gap ของการ follow buy แบงก์ใหญ่ 3 ตัวสามารถซื้อได้หมดเลยไหมครับ KBANK SCB BBL
ผมแนะนำ KBANK ไม่ได้นะครับห้าม
ครับ ครับ
บอกว่าเราแนะนำ KBANK แต่ว่า
ครับ
ตัวใหญ่ๆอื่นๆเช่น KTB SCB BBL ผมคิดว่ามี gap โดยเฉพาะ KTB นะครับผมคิดว่าราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยถึงแม้จะขึ้นมาวันนี้เยอะนะครับแต่ผมว่ามันก็ยังถูกอยู่แล้วก็ผลประกอบการจริงๆเนี่ยถ้าเทียบกับไตรมาส
ครับ
4 กับไตรมาส 3 จะโตดีขึ้นมากเลยเนื่องจากว่าการตั้งสำรองของ
ครับ
KTB จะลดลงเพราะไตรมาส 3 เนี่ยเจอเรื่องการตั้งสำรองของหนี้เสีย SSI ไป
ครับ
นะครับแต่ไตรมาส 4 เนี่ยไม่มีนะมันก็ทำให้กำไรเนี่ยมันกระโดดขึ้นมา ก็ลุ้นกันตัวเนี้ยผมว่าได้หรือ
ครับ
SCB หรือ BBL ผมคิดว่าก็โอเคในการที่จะเข้าไปเล่นแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันแต่ละตัวหุ้นแต่ละตัวในหุ้นกลุ่มธนาคารก็มีจุด stop loss ไปด้วยละกันนะครับ
ครับผมก็ยังเป็นภาพของการเก็งกำไรยังไม่ใช่จังหวะลงทุนนะครับ
ยังครับอย่างผมยังเชื่อว่าภายในไตรมาสที่1ตลาดยังผันผวนอยู่อันนี้คือสิ่งที่เราคุยกันไปในรายการกันว่าไตรมาส1ตลาดหุ้นผันผวนขึ้นมายังเป็นโอกาสในการลดพอร์ตลงมาคุณก็เล่น
ครับ ครับ
gap ได้แต่ว่ายังไม่น่าจะสดใสมากนักในช่วงไตรมาส1นี้นะครับจะไปดีจริงๆผมคิดว่าน่าจะเป็นสักปลายไตรมาส1หรือว่า
ได้ครับ
ต้นไตรมาส2เลยนะครับ
ครับได้ครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ครับ ครับยินดีครับ
ครับสวัสดีครับชัดเจนนะครับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปลงทุนวันนี้สามารถทำได้ครับแต่ว่าเป็นภาพของการเก็งกำไรตามกระแสการกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งของกลุ่มนักลงทุนต่างชาตินะครับแนะนำกันไว้
สวัสดี
SCB KTB BBL สามารถเลือกสรรตามความชอบได้นะครับแต่ภาพของการเข้าไปรอบนี้เป็นการเก็งกำไร Technical Rebound รวมถึงการซื้อกลับของต่างชาติเป้าไว้นะครับให้ตามดัชนีขึ้นไปทดสอบ 1,280 ถึง 1,300 จุดเป็นจุดในการล็อกกำไรบางส่วนกลับมาก่อนนะครับและนี่คือคำแนะนำที่นำมาฝากกันในช่วงของ Money Wise